โอเค test test ทดสอบ โอเคนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับลุงยอดครับ สวัสดีตอนเช้านะครับเนาะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็เราก็อยู่ที่สวนอะไรนะครับ สวน
วิมานบ้านสวนครับผม
เป็น ใกล้ๆกันแล้วกันนะครับเนาะอยู่ที่วิมานบ้านสวนนะครับเนาะ
วิมานบ้านสวนครับผม
สวนนี้นะครับจะเป็น พื้นที่ประมาณ4ไร่นะครับเนาะทั้งหมด4ไร่เนี่ยก็จะมี นาข้าวอยู่ที่ประมาณกี่ไร่ดีครับ
นาข้าวก็ คือที่เราทำจริงๆอ่ะ
ถือเลย
ตรงนี้ก็4 ไร่แต่ที่จริงแล้วที่ทั้งหมดมัน24 ไร่ ทีนี้เรามาแบ่งทำเป็นสวนผสมผสานอ่ะ4 ไร่ แล้วก็ แบ่งเป็นสวนจริงๆก็ประมาณ3 ไร่ แล้วก็มีที่อยู่อาศัยแล้วก็สระน้ำตรงนี้นะครับที่เรานั่งอยู่นะครับที่เรานั่งอยู่ก็เป็นคูสระน้ำนะครับด้านหลังก็จะเป็นสวนนะฮะ
ครับก็เช้านี้ก็ อยากจะให้ทุกท่านนะครับทราบว่าตรงนี้บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยน่าอยู่มากสดชื่นนะครับ เราก็เลยนะครับเหมือนกับว่ามันเนี้ยมานอนนาอะไรประมาณนี้ตื่นเช้ามาก็ต้องมามีการดริฟกาแฟนู่นนี่นั่นด้วยนะครับเนาะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ทุกๆคนที่ว่าที่ชมวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็ มาดื่มด่ำกับ ธรรมชาตินะครับ แบบ บ้านทุ่งบ้านนาอะไรประมาณนี้บ้านสวนนั่นเองนะครับเนาะเป็นอะไรที่ ฟินกับบรรยากาศมากอยาก